สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวหนังสือที่สั่งมาจาก siamintercommic ผมเอาเรียงเข้าชั้นหมดแล้วล่ะ เห็นไหมผมแกะแล้วแกะได้สักอาทิตย์หนึ่ง ผมอ่านได้ประมาณเรื่องหมดไปเรื่องหนึ่งอะเพราะเรื่องหนึ่งมันมี2เล่มอะ เรามาดูเล่มที่ผมกำลังอ่านตอนนี้ เล่มนี้คือผมยืมกันมานะไม่เกี่ยวกับสั่งมา คนละอย่างกัน นี่คัมภีร์ลับเจ้านินจา ปกเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาลงออกจากชั้นก่อนแป๊บนึงเอาละครับนี่เอาออกมาจากชั้นละ เล่มแรกนี่บางๆเลยผมอ่านแบบเดียวก็หมดละ ราคาเล่มละ45 บาท เห็นไหมหน้าตาแบบเนี้ยจะเปิดมาข้างใน เห็นไหมไปปกข้างในเล่มหนึ่งมันเป็นเล่มหนึ่งนะ โอ้ทำตกอีกแล้ว อันนี้เป็นมังงะสนุกตอนแรกๆบอกเลยสนุกแต่ตอนแรกๆ แต่เล่มสองผมยังอ่านไม่จบอะ ผมรู้สึกน่าเบื่อไปนิดนึงเล่มเนี้ย อันนี้ก็45 บาทเหมือนกัน ผลิตปีเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เล่มสองผมคิดว่ามันจะสนุกมันแค่ต่อสู้ต่อเป็น ของเด็กที่มีพลังนินจาเฉย พลังที่สามารถทำลายโลกได้ เขาว่างั้น เล่มสามก็เป็นแบบนี้เดี๋ยว ตัวอะไรก็ไม่รู้ผมยังไม่ได้อ่าน เดี๋ยวอ่านเสร็จตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบ เดี๋ยว ให้ดูเล่มต่อไปเรื่อยๆ ตัวนี้ตัวที่ผมมาตอนต้นเรื่องเลยตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นตัวคนขี้หลงขี้ลืมใช่ไหมวะหรือว่าเป็นพี่น้องกันผมก็ไม่รู้ แต่ว่ามันคล้ายมากเลย จะมาอัปเดตเรื่อยๆผมอ่านเสร็จแล้วผมจะอัปเดตเรื่อยๆเลย ให้นอนดองไว้ก่อน อันนี้เล่ม5ผมไปเห็นคนยังไม่รีวิวผมก็เลยลองซื้อมารีวิวดู มีคนบอกว่า มันจะเละๆหน่อย ดูครับ แต่ไอ้พวกที่อยู่ ข้างล่างอ่ะไม่ค่อยเละ ไอ้กล่องเห็นอย่างผมได้ให้ดูอย่างเละมากเลย ไม่ใช่สิไม่เละมากมันก็เป็นรอยแตกธรรมดา ธรรมดาสำหรับผมนะ เห็นไหม อันเนี้ยผมบอกไว้เลยนะ ซื้อมาสะสมผมไม่แนะนำ ถ้าจะซื้อมาอ่านเล่มเล่นผมแนะนำมากเลย มันลดราคาผมเลยซื้อมา มันก็เป็นเล่ม7 15 บาทเหมือนกัน ยูคิคามะทานิ ข้างหลังก็จะเป็นเรื่องย่อ เดี๋ยวรายละเอียดไว้มาว่ากัน7เล่มละ ดูเล่มที่8ผมไปดูรีวิวมาส่วนมากก็จะมีแต่คนด่านะ บอกว่ากล่องมันจะยับ แล้วบางทีก็จะเปียกน้ำมาบ้าง แน่นอนว่ากระดาษเราบ้านเราไม่ดีเท่าบ้านเขา ดู เหลือกี่เล่มเนี่ย ผมจะรีวิวตรงนี้ให้หมดเลย พอดีรีบ เห็นไหม พอเริ่มเล่ม9เล่ม10มันจะหนากว่าเดิม ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า แต่ว่ามันหนามาก15 บาทเหมือนกันทุกเล่ม ผมจะให้ดูปกไปเรื่อยๆเลย ผมจะไม่พูดมากแล้ว หน้าตรงกลางแถวๆตรงกลางๆอะเล่มอะยับทุกหน้ายับไม่ใช่ดิ มันจะยับอะตรงกลางเล่มอะ หน้ากลางๆอะแต่ยับมากเลย อย่างที่บอกครับใครจะซื้อมาสะสมอย่าเลย อย่าซื้อมาสะสม ผมได้ยินมาด้วยว่าโกดังเขาอยู่ใกล้ทะเลหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมหมดไป1,000 กว่าบาทนะอันเนี้ยผมหมดไป1,000 กว่าบาท ตอนที่13อีกตอนเดียวละ อีกเล่มสุดท้าย อันนี้คือเล่มสุดท้าย มี14เล่ม ทั้งหมดมี14เล่ม อ่านสคริปต์ดีไหมเนี่ย อยากอ่าน เอาละครับ รีวิวเสร็จละ ห้องก็จะรกๆหน่อย สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยลาไปก่อน รีวิวเสร็จแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เนี่ยสองสามเรื่องเนี่ยใครอยากจะให้รีวิวเรื่องไหนก่อนบอกมาเลย ให้คอมเมนต์นะครับ